เธอบอกว่ามีผู้ใหญ่พาเธอไปฝากกับผู้ใหญ่จึงได้เข้าเป็นตำรวจใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่นั้นเป็นสวใช่ไหมครับผมไม่ถามชื่อนะผมไม่ถามชื่อจะได้สบายใจเป็นสวใช่ไหมฮะ
เอ่ออย่างนี้ในในรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตไปกล่าวถึงได้ไหมครับเพราะเดี๋ยวจะไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่นเขาพิจารณานะครับนะ
อ๋อโอเคได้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 
อ่ะไม่ระบุไม่
เพราะว่า
ได้ได้
ระบุ
พอดีผมรับผิดชอบเฉพาะสำนวนเรื่องคดีอาญา
ได้ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเจนุชเธอก็เปิดตรงๆเธอเป็นคนของใครและใครพาเธอไปฝากกับใครเธอจึงได้เป็นตำรวจถูกไหมฮะ ผมไม่ได้ถามชื่อ
ครับในรายละเอียดเขาครับครับในรายละเอียดเขาเขาก็บอกในทำนองนั้นนะครับนะจากการสอบสวนนะครับ
อ้าว
เขาก็บอกทำนองนั้น
โอเคแล้วแล้วอยู่ๆเธอมีอิทธิฤทธิ์ฝากเอ่อเอ่อผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอฝากเอเข้าไปไปเป็นทหารหญิงที่ กองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็ได้ยศ สิบตรีได้อย่างไรเธอเล่าให้ฟังไหมครับว่าเธอไปอาศัยอิทธิฤทธิ์จากที่ไหนจึงฝากคนเข้าไปเป็นทหารหญิงได้อะเธอเธอเธอเล่าไหมฮะ
ประเด็นนี้เขาไม่ได้บอกครับประเด็นนี้เขาเขาไม่ได้บอกครับ
อ๋อไม่ได้บอกว่าใช้วิธีการไหนจึงฝากคนเข้าไปเป็นทหารได้
ครับ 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 อ่าประเด็นนี้เขาเขาไม่ได้บอกว่าเขาใช้วิธีการไหนนะครับเขาก็เพียงแต่ว่าเออเขาเขาให้การเพียงแต่ว่าเขาช่วยเหลือคนนี้เอ่อเอ่อไปเป็นทหารนะครับนะเพราะอยู่กับเขามานานแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
ให้เป็นทหาร
ให้ได้เข้าไปเป็นทหารเพราะ
ครับครับครับเขาบอกแค่นั้น
เพราะอยู่กันมานานแต่การที่จะ
ครับ
การที่จะเอาทหารสักคนมาเป็นคนรับใช้ที่บ้านได้เนี่ย มันต้อง super power นะ
อืม
ครับอ่าก็เขาเอ่อครับเอ่อก็ก็เอ่อก็ส่วนนี้เขาก็ทำจริงนะครับนะเขาก็ทำจริงก็ต้องยอมรับว่าเอ่อเขาก็มีการดำเนินการจริงมีการเอ่อเอามาใช้งานจริงนะครับอ่าแต่ว่าวิธีการนั้นเนี่ยเอ่อต้องกราบเรียนขออนุญาตที่ไหนนะครับ
โอเค โอเคได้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 
อ่ะยังบอกไม่ได้อ่ะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าสั้นๆอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับสรุปได้ว่าเธอบอกว่าเพราะเธอเป็นเด็กของผู้ใหญ่นี่แหละเธอจึงทำได้หลายๆอย่างอย่างที่เราคาดไม่ถึงถูกต้องนะฮะผมไม่ซักละเอียดผมถามแค่นี้จบ
ครับก็ ก็ก็ประเด็นเป็นทำนองนั้นนะครับนะฮะว่าเป็นเป็นประเด็นเป็นทำนองอย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่า รายละเอียดมากกว่านั้นจะเป็น
ผู้ใหญ่คนไหนบอกไม่ได้
ยังไงครับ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 ผมต้องกราบเรียนขอโทษนะครับเพราะว่า
จริงๆนะ
เป็นรายละเอียดที่ที่ผมต้องต้องให้ภาคส่วนเขาดำเนินการนะ
โอเค
อ่ะอันนี้เข้าใจได้
โอเค